มึงถ่ายแต่ปุ๋ยไม่จะถ่ายกู
สวัสดีครับ เจอกันกับอ้ำงัยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดู การให้ปุ๋ย ระบบน้ำหยดนะครับ ข้าวโพดหวานครับ ชั่งกิโลนะครับ นี่ปุ๋ย นี่จะ คล้ายๆกับเม็ดเกลือนะครับ กินได้ครับ
ทานไง กินได้นะทานไงนะครับ
<laughs> กินได้รับประทานหงายนี่ครับตวงครับชั่งกิโลครับ สูตรใครสูตรมันนะครับแล้วแต่ชอบครับ
ทานไงนะครับ
ระหว่างใส่กับน้ำกับ เอาคนเดินหรือว่าพ่นเอาอันไหนดีแล้วแต่ชอบครับ อันนี้ก็ประหยัดงบประมาณ ด้วยหลายๆอย่างนะครับ รวดเร็ว ทันใจประหยัดเงิน ครับ นี่ก็ผสมกับยูเรียนะครับ นี่ครับ
แกะเนี่ย มึงไปดูรีวิวให้ป่าหน่อยเหรอ
เทใส่ถังเลยนะครับ
ไหนดูฟักเดี๋ยวเขาดูฟักด้วย
เทใส่ถังนี่ครับระบบ ก็จะประมาณนี้ครับระบบ สายครับ
ในป่าแล้วไปไหน
ใส่น้ำไม่เต็มนะครับถัง200 ลิตรนะครับ นี่นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วก็ คนนะครับ คนหรือกวนนั่นแหละครับ <laughs>
ไปสายมองไปดูดิ
นี่ ระบบ
แล้วของมันนะ
ใครอยากทำตามได้ก็ทำตามนะครับ ทำตามแต่ไม่รู้ว่าฝักจะใหญ่เหมือนกันไหมนะครับ กี่เดือนแล้วครับเสีย
2 เดือน
ข้าวโพดกี่เดือนแล้วครับ
2 เดือน
2 เดือนครับข้าวโพด2 เดือนแล้วครับ
ดูต้นนะครับเนี่ยจะใช้ตามครับ
ใครจะใช้ตามก็ได้นะครับดูต้นนะครับข้าวโพด2 เดือนครับ
ทางไหนนู่น นินตาต้นไม้
นี่ขนาดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ท่วมหัวแล้วครับอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรกว่าๆนะครับ
ใส่ฟักข้างในเหรอแบบนี้
นี่ครับข้างในไม่มีต้นไม้ ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับฝักข้าวโพด2 เดือนนะครับ นี่ครับ พอได้อยู่นะครับ พิกัดอยู่คอนบุรีนะครับใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะครับผม ผมก็จะพามาดูหลายๆแนวนะครับถ่ายแต่รถเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ เข้าสวนบ้าง ดูอะไรบ้างต้นไม้ใบหญ้าบ้างนะครับ
ถูกฟักยัง
ครับโอ้ระบบน้ำหยดครับ
มีตายนะครับบอกครั้งนี้ อยู่นะอะไรทุกคนนะ ถ้าเราแขนเราขาเนี่ยถ่ายได้เลย
ผมก็อยากจะเดินไปครับโอ้
คัน
พอดีเป็นภูมิแพ้ครับ คันด้วยครับ
ต้องมีฟักคือดิน นี่คือแอร์มันนะเนี่ย แอร์มัน
นี่แค่แอร์นะครับเนี่ย ข้าวโพด2 เดือนนะครับโอ้ สุดยอดครับ
ต้องคันเลยพอออกไปสัก ทำดีคันดอกมันเนี่ยตัวคัน แยกฟักนี่แหละปุ๋ยพวกแบบ ใส่เขาเลย โอ้เฟซบุ๊กลงมั้ง
คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมคันแล้วครับ สวัสดีครับผม
คัน กลัวแล้วครับ